พี่น้องจ๋าผู้ใดแวะมาหา ขอบคุณจ้าของลูกตาลโอ้ขอบคุณจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องโอ้พี่น้องเบิ่งอันนี้แล้วตากเนื้อมาจากไหนคะมาตากมาจากสันจะเบิ่งนี่ทีเด็ดเอามันมาตกตีหรือเขาเอาหอมเสยเอาหอมห่วยๆอยู่เอาเจ้า
แล้วก็
เจ้าไปได้สูตรมาได้ใส่ละเท่าอืมย่างน้ำรสมาพี่น้องเบิ่งอ่า
ล้างใส่เครื่องรถมา
หอมหอมจ้ะอุ้ยหอม เอาเบิ่งวิธีถนอมอาหารสำต้นฉบับพระเอกมอดจ้ะฉบับคำม่วนเพชรบ้านแพงค่ะ นี่ค่ะ วิธีถนอมอาหาร <laughs> โอ้ย
ใส่อันนึงเอาไว้ให้อีหลาท่า
นี่ <laughs> มีเจ้าของลูกสาวเพื่อนจ้าเบิ่งดูพี่น้อง
อ่าน้ำ
เย่โอ้ยยาสระผมมีแล้ว ขอบพระคุณจ้าขอบคุณจ้าเนี่ยยาสีฟันมีแล้ว
กินหนวด ไม่อยาก
นี่ของเตยเบิดแล้วนี่ อันที่เตยซื้อใส่เด้เนี่ยนี่จ้ะสบู่ยิงออน อยู่บ้านก็ใส่ได้จ้ะพอดีเบิดพอดีเลยเนี่ย เอาขึ้นนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ
อ่าทำไงขอบคุณจ้าพ่อทำไงคะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ยบ่เห็นจอย
เอาขอบคุณแบบใหม่พัชรีด้วย
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีที่ไม่เอา <laughs> พ่อใส่พ่อใส่กางเกงขาวหล่อเด้พูดออกค่ะพี่น้องคือละ
แป๊บแป๊บเดียวแล้ว ยังไม่ตอนนี้หน่อย
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุขคนค่ะ
สวัสดีครับ
ทักทายกันอีกคลิปค่ะพี่น้องในมือที่มือกล้องว่างค่ะ
แล้วก็อากาศร้อนร้อน
<chuckles> เลยบ่ไปไสว่าซั่นเถาะ
จริง ๆ อยากชวนสาวน้ำยืนไปทางแก่งสะพือ แก่ง อ่า แก่งหยังนะ แก่งตะนะ ที่เขาเจ้าพากันไปเล่นน้ำนั่นนะ
อ่า แต่ว่าสาวน้ำยืนว่ายน้ำบ่เป็น
อุ๊ย กะลาน้ำแก่งเนาะ
<laughs>
น้ำแก่งส่ำ อั่น นี่ตาตุ่มนี่เออ
ว่ายเป็นอยู่ดอกพี่น้องว่ายเป็นแต่ก็ว่ายบ่เก่งปานใด
ก็บ่ได้พาลงไปหม้องลึกดอก
อ่าแม่นบ่
พาไปนั่งแพ
เออ
ทำคลิป อืมพาไปเบิ่งหม้องท่องเที่ยวเมืองอุบล
จ้ะ จ้ะ
สนใจบ่
สนใจอยู่แต่ว่าเอาไว้ก่อนบ่ทันว่างตอนนี้มาเว้าคลิปซอยข่อยก่อนตอนนี้เนี่ย
สนใจ <laughs> เออ
เห็นบ่ต้นคลิปนั่นเห็นบ่เห็นบ่ต้นคลิปนั่น
<coughs> ว่า ก็เห็นแหละเนาะ เบิ่งแต่เมื่อ
เป็น
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งแต่เมื่อวานนี่ตั่วคลิปนี้เออ
แต่มื้อวาน เป็นบางช่วงบางตอน
แม่น
กับมือสาวน้ำยืนเพิ่งได้เบิ่งมื้อนี้อ่าเพราะว่าก็มันหลายเนาะคลิปหลายช่องหลายหยัง
อืม อืม
ก็แล้วแต่ว่าเราอาจจะเลือกเบิ่งคลิปใดคือว่านั่นล่ะ
เป็นคลิปของความคล้าย ๆ ว่า ปลื้มปิติยินดี
ความ
ซาบซึ้ง เป็นคลิปที่มีความหมายดี ๆ
เป็นคลิป เป็นคลิปแห่ง แห่งความสุขในครอบครัว
อืมซั้นตั่วเนาะ
ของอ้ายคำม่วน หรือว่าคำมอด
อืม
คำมอส พรขุนเดช เพชรบ้านแพงนี่แหละ
เป็นจั่งใด
นะคะ ก็คือชีวิตคนเราเนี่ย มือกลอง
หือ
บ่ได้ย่างด้วยขาอย่างเดียวเดะ
ว้าย จักรยาน มอเตอร์ไซค์
<laughs>
รถยนต์ <laughs> ไปได้เบิด
บ่แม
เครื่องบิน่ก็ไปได้
น เขาบอกว่าชีวิตคนเราบ่ได้ขับเคลื่อนด้วยขาอย่างเดียว
<chuckles>
แต่มันขับเคลื่อนด้วยกำลังใจด้วย
โอ้
อืม
เคยเห็นแต่สมัยแต่กี้เนาะ
ค่ะ
อ่า เขาเจ้าว่า กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ว่าซั้น
อืม แต่ลางเทื่อคนเรานี่ก็คือมันย่างด้วยใจนำพี่น้อง
อืม
เห็นภาพมื้อวานนี่เนาะ เลามีเวลาบ่หลาย อ้ายคำม่วนน่ะ
อืม
แต่เลาก็อยากแวะเข้าไปบ้าน
แวบ
อา แวบเข้าไปหาเมียหาลูกอา
แวะ หรือว่าอาจจะโง่ไปก็ได้
บ่ดับฮอดเครื่องน่ะ จอดรถน่ะ พี่น้อง
<laughs>
คือรถไปจอบปะ จอดปั๊บสิ่งหนึ่งที่เราเห็น
เออ
เห็นเลาก็คือ
เออ
พวงมาลัยที่ทุกคนเอามาให้
มาลัยน้ำใจ
แม่น
บ่แม่นพวงมาลัยรถ <laughs> เออมาลัยน้ำใจเออ
เขาเอิ้น มาลัย มาลัยเอฟ ซีเออเอาจั่งซี้ดีกว่าเว้าใหม่
<chuckles>
มาลัยจาก เอฟ ซี
เออ
ที่อ้ายคำม่วนเลาได้
ยังเป็น
เลาได้รับ แล้วเลาก็เก็บ เก็บ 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 พอฮอดปั๊บ เปิดประตูปั๊บ สิ่งแรกเลย
อืม
เลาเอามาลัยยื่นให้เมียเลย
อืม
บ่แม่นว่านี่ฆราวาสเดะ <chuckles> แต่ว่า แต่ว่านี่คือความเป็นอ้ายคำม่วน ก็คือเลาทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้คือเลาคิดฮอดคิดถึงแต่เมียกับลูกประมาณนั้น
เออ อืมครอบครัว
แม่น
หลังจากที่ผ่านทุกข์ผ่านยากมานำกัน
แม่น
ช่วงหนึ่งเนาะ
โอ๊ย
คนเรา
ข้อยละน้ำตาสิไหล
โอ้เป็นความเป็นความสุขเดะ
เลาก็ยื่น อา
แนมแล้วเห็นความสุขบัดตานี้ที่เห็นก็คือ
แม่น
อ่า มาลัยน้ำใจเนี่ยยังเป็นพวง ๆ อยู่เลยนั่นน่ะ
แม่น เลาบ่ได้แกะได้หยังเลาก็ยื่นให้เมีย
อืม อืม
อ่า พี่เตยก็บอกว่าขอบคุณจ้า อ่า นี่ของลูกตาล หมายถึงลูกสาวแม่นบ่
อืม อือ ๆ
บัดตานี้บ่แม่นแค่เงิน
อืม
อ่า บ่แม่นแค่มาลัย
อืม
แนวกินก็มี
โอ้ มีฮอดแนวกิน
จักของกินจักของไป ตากเนื้อเมือนำพี่น้อง
<laughs> ข้อยก็เพิ่งรู้
วิธีถนอมอาหาร
<laughs> โอ้
ข้อยเทิงอยากไห้เทิงอยากหัวแหม ข้อยเห็นคลิปข้อยบอก แต่ก็
<chuckles>
ภาพรวมก็คือเราอบอุ่นใจดีใจนำอ้ายเลา
เออ เออ
เลาตากเนื้อเมือ
เลาเอาเนื้อไปเสียบแม่นบ่ เสียบเป็นไม้แม่นบ่
เสียบไม้
แล้วเอาไปพาดไว้
พาด
อั่น หน้ารถ
เออ แบบนี้ก็ได้เนาะ
ในในห้องเครื่องรถนั่นนะ
เจ้าบ่เคยเฮ็ดแม่นบ่มือกลองแบบนี้
มาฮอดบ้านสุกเลยกินเลย
เลากินเฉยแหม
ข้อยก็ข้อยก็บ่คิดว่าสิมีแนวนี้
เออเนี่ย วิธีถนอมอาหารแบบใหม่พี่เตยว่า บัดตานี้ของฝากของต้อนลูกเต้าน่ะ
<laughs> เออ <chuckles> อืม
อ่า อ่า สบู่ ยาสีฟัน อ่า แป้ง
อืม
แป้งเขาให้มาสาม สามกระปุกเห็นบ่แป้งเดย์แคร์น่ะ
อืม อืม อืม
เขาให้มาเลาก็ยังคือเก่า
อืม
มาแกะเอาพ่อจะเอากระปุกหนึ่งอีกสองเอาไว้ให้อีหล่าใช้
อืม
เบิ่งติล่ะความเป็นเลาพี่น้อง อั่น นมเปรี้ยวนมหยังได้มา เลาก็ปันลูกเลา ให้ลูกกินก่อนแล้วก็เลาก็จั่งกิน บัดตานี้ลูก ลูกสาวก็ตารักแรง
จักความบ่
อีหล่าลูกตาล แม่น พ่อเอาของมาให้มาหยังเนี่ย
อืม
ขอบคุณจ้ะพ่อว่าซั้น
อืมจักความแม่น
ไหว้งามงามกอดพ่อแม่นแหม กอดพ่อนั่นล่ะคือกำลังใจ
แม่น แวะมาเติมกำลังใจ
แวะมาเติมกำลังใจอีหลีพี่น้องกำลังใจล้วนๆเลยในคลิปนั้น
เออ โอ
สาวน้ำยืน้เห็นแล้วก็ ที่แรกนั่นอยากหัวนำไอ้ที่ว่าเลา เลาตากเนื้อมาน่ะก็คือได้หัวอยู่
อือ ๆ ๆ
แต่ว่าหลังจากนั้นน่ะน้ำตาผ่านหน่วยพี่น้องก็คือน้ำตาสิไหลนำ เห็นแล้วก็หลือโตนลูกตาลบัดตานี้ กอดพ่อแล้ว เออ พ่อว่าพ่อไปเด้อลูก อ่า พ่อไปเด้อ อ่า นะ บ๊ายบายพ่อไปเด้อไป
แล่นไป ก่อน <laughs> ก็เป็นธรรมดาแหล้วเนาะ
สิขึ้นรถแล่นแต่แล่แต่แล่แต่แล่ไปก่อน
ลูกเนาะเออ
ก็เด็กน้อยเนาะพี่น้องเด็กน้อยแปดปีแม่นบ่
อืม ลูกก็
แล่นไปกอดพ่อพี่น้อง
เคยอยู่แต่นำพ่อเนาะ ช่วงทุกข์
แม่น
ช่วงยาก ช่วงลำบาก พ่อบ่มีงานก็อยู่แต่บ้าน
แม่น
ก็อยู่กับลูก
แม่น
แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าขาดอยู่อย่างหนึ่ง
แม่น ขาดหยัง
จริง ๆ คันได้เฮ็ดอีกอย่างหนึ่งมันสิครบแบบเพียบพร้อม แล้วก็เป็นตารักแรง
อิหยัง
กอดลูกแล้วก็ต้องกอดเมียซั้นตั่ว <laughs>
กอดเมียนำซั้น <laughs> เนาะแม่น
เออ มันต้องกอดเมียโชว์พร้อมแหม
พี่เตยเลาก็สิว่า เออ พี่เตยเลาก็สิว่า
<chuckles>
อั่น หอมแก้มข้อยจักบาทแหน่ก็บ่ได้เนาะเฒ่าเลาก็คือสิ <laughs> ในคลิปก็ถ่ายคลิปนี่แหล้วเนาะเออ
เออ มัน อืมมันต้องกอดลูกแล้วก็กอดเมีย โอ้คือสิแม่น
บ่ดับฮอดเครื่องอีหลีเดะ
อืมแม่น
บ่ดับฮอดเครื่องอีหลี อ้ายเลาจอดเลาก็เปิด
ฟ้าว
เลาฟ้าว เพราะว่าพี่เตยว่าเลาย้านบ่ทันมาเข้างานไอ้ตอนแลงมื้อ มื้อคืนนี้เนาะ เพราะว่าจากบ้านพู้นเดะ
อืม ๆ
ต้องมาไสเกาะ สารคามบ่มื้อคืนนี้
ชัยภูมิบ่มาสารคามแม่น
จากชัยภูมิมา
มาโกสุม
อ่า แม่น
อืม
เลาก็เลย อ่า นั่นล่ะตามที่เราได้เห็นในคลิปนะคะพี่น้อง
โอ้นี่เนาะ ชีวิตคนเราเนาะ
มันขับเคลื่อนนอกจากขาอย่างเดียวมันบ่แม่นพี่น้อง มันต้องใจด้วย มันต้องกำลังใจนะคะ
อืม แม่น
อ่า กำลังใจสำคัญที่สุดเขายังว่านั่นเด้ บัดตานี้กำลังใจจากครอบครัวตอนนี้เต็ม เต็มที่แล้วล่ะ
อืม
แล้วก็เหลือกำลังใจนี่ล่ะจากพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี พี่น้องเนาะ แฮงเรามาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแหมบัดตานี้
กำลังใจเพียบ
กำลังใจจาก เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
แม่น
กำลังใจจาก เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง หลั่งไหลมาหาพี่น้องค่ะ นี่ล่ะคือชีวิตเราจังว่าเห็นเรายิ้มได้
อืม
ยิ้มได้แน่ซุมื้อนี้ พี่เตยคือกันหน้าตาสดใส เออ รู้สึกว่าแบบมีน้ำมีนวลหน้าตาสดใสขึ้น
คนมีความสุขขึ้น ใช
แม่นหน้าตาผิว่พรรณเปล่งปลั่งหน้าตาสดใสขึ้น
ได้รักได้รับกำลังใจจากเอฟ
แม่น
ซี จากองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่น
จาก เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
สำคัญอีหลีเดะพี่น้อง
อืมแม่น
สาวน้ำยืนเห็นแล้วก็เลยอยากเว้าถึงเรื่องนี้ว่า นี่ล่ะเนาะ อ่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันขับเคลื่อนได้ นอกจากกำลังขาก็กำลังใจนี่ล่ะพี่น้อง
แม่น
แล้วพี่น้องได้ไปเบิ่งคลิปนี้เต็มๆบ่ อือ
อืม
ผู้ใดได้ไปเบิ่งแล้วมีความรู้สึกจั่งใด ลองเว้าสู่กันฟังเบิ่ง นี่ทักทายกันเว้าสู่กันฟัง มีหยังก็พิมพ์มา คือว่าเนาะ
อืม
<laughs> มีหยังก็พิมพ์มา ตามยุคตามสมัยพี่น้อง แทนที่มีหยังสิโทรมามันเข้าใจง่ายแม่นบ่
LINE มาก็ได้
ซุมื้อนี้มีหยังก็พิมพ์มาเพิ่นว่าเออ
อืม คอลมาก็ได้ เพิ่นว่า
เออ บ่ปกติโทรมานี่มันจะเข้าใจแป๊บเดียวแม่นบ่ยามคุยเรื่องบางเรื่อง
อืม
แต่ว่าส่วนหลายซุมื้อนี้มีหยังก็พิมพ์มาเพิ่นว่า
แม่น
เทื่อสิเข้าใจพิมพ์ตั้งแต่สองโมงเช้าไปเข้าใจบ่ายสามแหมพี่น้อง
เว้าเรื่องเดียวกันนู่นล่ะ อ้อมไปแล้วสิมาอุบล อ้อมไปฮอดยโสธร ไปฮอด
อ้าวพี่น้องลองคอมเมนต์ใต้คลิปเบิ่งเออ
เครื่องในแต่เข้ามาอุบล <laughs> เออ
ลองคอมเมนต์เข้ามาเบิ่งเนาะเรื่องราวของครอบครัวอ้ายคำม่วนก็เอามาฝากมาตอนไปนำเนาะเพราะว่าเฮาก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ให้เพิ่นอยู่อ่าให้ทั้งครอบครัวนั่นล่ะได้มีแรงใจสู้ต่อไปคือว่าเนาะตราบใดที่ดินยังไม่กลบหน้าอืมมันต้องมีความหวัง
<coughs> เห็น เห็นแล้วก็มีความสุขนำครอบครัวอ้ายคำม่วน
แม่น
เออเดี๋ยวจักมื้อผ่านไปสิแวะไปหาเต้าลูกตาลอยู่ดอก
แม่น จ้ะ เนาะตาฮัก
สิพาสาวน้ำยืนคนตุ๊ปูคือกันนี่ <chuckles> คือกันเลยกับหลานน้อย
สิต่างแหน่แต่สีผิวเด้อลูกเอ้ยว่าตานี่เนาะเออสิหลงฮักเต้าลูกตาลไปอีกคนเดะเดี๋ยวนี้เนาะจ้ะ
<laughs>
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามค่ะอยู่ดีมีแรงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
สำบายดีครับ